ยินดีต้อนรับสู่รายการ Untitled Case episode ที่212นะครับ
สวัสดีครับ212 ครับ
224 ครับผม
212 224
อันนี้เล่นมุกแทนธัญวัฒน์
ครับ
เพราะว่าปกติเขาจะเป็นคนเล่นมุกแบบทำนองเนี้ย
ไปเรื่อย
5 บาท 10 บาท
ครับ
ก็ใครคิดถึงก็
5 บาทยังไม่ได้เลย
ประมาณ1บาท50 สตางค์
ได้
ครับ
ครับยังไงนะครับ
อ่ะ เรามาอยู่กันในธีม Chinese Case
ใช่ครับ
episode ที่2
ใช่ใช่
เราเคยเล่าไปแล้วแล้วก็พี่ทันก็ได้สร้างปรากฏการณ์ กี่กะโหลกนะ 6กะโหลก
สุดสยอง ครั้งแรก
ปกแดงฉาน
ครั้งแรก
แล้วก็เป็นตอนที่คนก็พูดถึงเยอะเหมือนกันในแง่ความ Impact ของคดีนั้น
อืม
หรือว่าเป็นอีกคดีหนึ่งที่ถูกจดจำไปในสมองของผู้ฟังอยู่เหมือนกัน
เออคือมันเป็นเคสที่แบบ จริงๆนอกจากเรื่องมันน่ากลัวแล้วอะคือ visual มันก็ impact มากๆ
ใช่ใช่ใช่
visual มันน่ากลัวมากๆอะเออ
แล้วมันก็ทำให้ตั้งคำถามหลายอย่างเหมือนกันว่าทำไมมนุษย์ถึงโหดร้ายกับมนุษย์อีกคนหนึ่งได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ครับ
อ่ะเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วประเทศจีนก็เป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆคล้ายๆกับอินเดียหรือว่ารัสเซียอะไรเงี้ยที่มันจะมีเรื่องราวเยอะหรือแม้กระทั่งอเมริกาก็เป็นประเทศที่ใหญ่เนาะคือมันจะมีแบบมีมณฑลนั้นมณฑลนี้
ครับ
เราก็มีความน่ากลัวมีเคสที่น่ากลัวที่เรายังไม่เคยหยิบมาเล่าอีกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
ก็เลยคิดว่าอยากที่จะอุทิศตอนนี้เป็นอีกตอนหนึ่งที่เรามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเคสจีน
ครับ
ครับ
ซึ่งผมก็ต้อง clarify ก่อน
ว่า
ว่าวันนี้ผมป่วยมากเลย
ครับก็แต่ไม่ใช่โควิดตรวจแล้ว
<laughs> ไม่ใช่โควิดตรวจเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าช่วงนี้ฝุ่นหนักมากครับ
ใช่
ใครอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ในเชียงใหม่หรือจังหวัดที่มีฝุ่นเยอะๆก็เป็นกำลังใจให้ครับเราต้องดูแลตัวเองกันครับ
ฝุ่นเยอะๆก็รักษาสุขภาพครับ คือนี่กินยาหลายขนาดมาก
อ่ะวันนี้ผมเล่าก่อนครับ
ครับผม
ก็อย่างที่ตีมบอกเนาะเรื่องที่ผมหยิบมาเล่าเนี่ยก็คือเกิดที่ประเทศจีนนี่แหละโดยที่มีตัวละครหลัก2คนคือพี่น้องตระกูลซ่ง
อืม
พี่ชายเนี่ยชื่อว่าซ่งจิงจิน
อ่ะฮะ
ถ้าผมอ่านผิดขอโทษนะครับ แล้วก็น้องชายชื่อว่าซ่งจิงหวา
อ่ะฮะ
ครับอันนี้ไปดู pronunciation กันมาแต่ว่าน่าจะ ได้ประมาณนี้จาก accent ที่ผมก็ไม่ได้คนที่เก่งจีน คือพื้นเพของสองคนนี้ครับเกิดขึ้นแล้วก็เติบโตที่ มองโกเลียใน
อืม
มันจะเป็นแบบเป็นเขตหนึ่งเป็นมณฑลหนึ่งเป็นเขตหนึ่งของจีนนี่แหละ
อ่า อืม
แล้วก็เหมือนจะเป็นเขตปกครองพิเศษเขตปกครองตนเอง
ครับ
ที่ชื่อว่ามองโกเลียใน คือเรื่องราวในวัยเด็กของทั้งสองคนเนี่ยครับไม่ได้เป็นที่เปิดเผยมากนักพี่โจแต่ว่าเท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ย
อืม
ดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยจะถูกเลี้ยงดูมาแบบปล่อยๆอ่ะ
อืม
หรือมันเป็นคนที่พ่อแม่ไม่ค่อยจะให้ความเข้มงวดหรือว่าไม่ได้ดูแลใกล้ชิดขนาดนั้นก็อยากทำอะไรก็ทำอยากไปไหนก็ไปแล้วก็ค่อนข้างอิสระมากๆจนเรียกได้ว่าละเลยแล้วกันในการเลี้ยงดู
อืม อืม
นั่นทำให้ในช่วงวัยรุ่นนะครับทั้งสองคนเนี่ยได้กลายเป็นเด็กแก๊งเว้ย เขากลายเป็นหัวโจกที่คอยก่ออาชญากรรมคอยสร้างความปั่นป่วนให้กับผู้คนในละแวกที่เป็นแบบเพื่อนบ้านเขาเนาะซึ่งตัวพี่ชายเขาเนี่ยชื่อว่าซ่งจิงจินเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในวัยที่ทำงานได้แล้วครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำมาหากินอะไรอ่ะเป็นคนที่ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเงินพ่อกับแม่เนี่ยมาใช้ แต่ว่าเหมือนเงินที่เขาเอามาจากพ่อแม่เนี่ยมันไม่พอพวกเขาก็เลยต้องหาเงินด้วยวิธีอื่น
อืม
ซึ่งวิธีที่ว่าเนี่ยคือการเก็บค่าคุ้มครอง คือภาษาอังกฤษมันคือ
ฮะ
protection fee อ่ะ
อา
มันคือวิธีของมาเฟีย
เออ
หรือว่าแบบพวกนักเลงหัวไม้ที่จะเก็บค่าคุ้มครองกับคนในละแวกเพื่อไม่ให้ถูกตัวเองเนี่ยทำร้าย
เออ
อะไรประมาณนั้นคือแบบเป็นการคุ้มครองจากตัวเองนี่แหละที่ก่อความวุ่นวาย
ก็คือเป็นคนไม่ดีอะสิ
ใช่ก็คือเป็นคนไม่ดีทำตัวเป็นแบบมาเฟียท้องถิ่นที่แบบสร้างความลำบากให้กับคนอื่น
โอเค
ซึ่งตัว Song Jinghua เนี่ยก็ไม่ได้มีแบบอย่างที่ดีจากคนอื่นอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้สนิทกับพ่อแม่นะเขาแบบถูกเลี้ยงดูมาอย่างปล่อยปละละเลยก็เลยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำกับพี่ชายเนี่ยโดยเฉพาะสิ่งที่พี่ชายตัวเองทำเนี่ยครับเป็นสิ่งที่เท่
เออ
เขารู้สึกว่าเขามองพี่ชายเป็นไอดอลแล้วก็ ทุกสิ่งที่พี่ชายเขาเป็นทุกสิ่งที่พี่ชายเขาทำหรือว่าสอนให้เขาทำอะครับคือเหมือนเป็น role model ที่เขาอยากจะเติบโตไปเป็นแบบพี่ชายของเขาอะ
อืม
เนี่ยแล้วมองว่าเนี่ยคือดีที่สุดแล้ว ทั้งสองพี่น้องเนี่ยก็ใช้ชีวิตเช่นเนี้ยครับมาเรื่อยๆพวกเขาก็เริ่มต่อยอดด้วยการซื้ออาวุธเอาเงินที่ได้มาก็เริ่มไปซื้ออาวุธติดไม้ติดมือมากขึ้นมีทั้งมีดมีทั้งนู่นนี่นั่นแล้วก็ขยายเครือข่ายของแก๊งตัวเองเนี่ยออกไปเรื่อยๆเพื่อเรียกเก็บค่าคุ้มครองจากคนจำนวนมากขึ้นมากขึ้น ยิ่งเก็บได้มากเท่าไหร่เนี่ยครับพวกเขาก็ยิ่งคะนองใจลำพองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นหรือว่าเป็นคนที่มีอำนาจมีอิทธิพลมากขึ้น เพราะว่าไม่เคยที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีใคร งองแงกับเขาอะ
อืม
สมมติว่าเขาไปขอค่าคุ้มครองจากพี่โจที่เป็นแบบอ่ะเป็นคนขายผักอยู่ในตลาด พี่โจก็ยินยอมให้เขาแต่โดยดีเพราะกลัว
อืม
ก็คือไม่เคยมีใครมาหือมาอือกับพวกเขามาก่อนเลย นั่นทำให้ครับพอมาถึงในช่วงปี 1996 เนี่ย มันมีคนขับแท็กซี่คนหนึ่ง ปฏิเสธที่จะจ่ายเงินค่าคุ้มครองให้กับสองพี่น้องส่ง ซึ่งสิ่งเนี้ยมันทำให้สองพี่น้องคู่เนี้ยโกรธมากๆเว้ยคือมันเหมือนว่าเขาเนี่ยถูกแทงมีดแทงเข้าไปที่อีโก้
อะฮะ
ที่มันแบบหนาเตอะมากๆอ่ะ
เออ
เหมือนแบบมีคนมาเล่นสนุกกับอีโก้ของเขาแล้วทำให้เขาเนี่ยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟมากๆตัวซ่งจิงจินที่เป็นพี่ใหญ่เนี่ยก็ได้สั่งให้ลูกน้องครับเข้าไปรุม ทำร้ายร่างกาย
ครับ
คนขับแท็กซี่คนนั้นแล้วก็ในระหว่างนั้นเองอ่ะเขาก็ฉกเอากระเป๋าตังค์คนขับแท็กซี่มา ซึ่งตัวคนขับอ่ะก็ไม่ยอม
อืม
ก็คือมีการแบบพยายามสู้หยิบอาวุธขึ้นมาสู้ แต่แล้วเนี่ยเหตุการณ์มันก็บานปลายไปจนถึง ขั้นที่ซ่งจิงจินนะครับเอามีดขึ้นมาแล้วก็แทงไปที่คนขับแท็กซี่คนนี้
เออ
จนเสียชีวิตคาที่
อ้าว
คือเนี่ยมันเป็นจุดที่แบบจุดเล็กๆเลยนะก่อนหน้านี้เขาไม่เคยทำร้ายร่างกายคนจนบาดเจ็บสาหัสมาก่อน
อืม
แต่คราวนี้มันคือการทำร้ายร่างกายคนและนำไปสู่การเสียชีวิตของคนคนหนึ่ง
อืม
เนี่ยมันก็เลยมันเป็นจุดพลิกผันที่ทำให้ชีวิตของทั้งสองพี่น้องคู่นี้ครับเปลี่ยนไปแล้วก็ ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีกเลย
อืม
หลังจากนั้นครับทั้งสองคนก็ถูกตำรวจตามไปจับแล้วก็เอาเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ถูกตัดสินโทษไป
อืม
Song Jinghua เนี่ยที่เป็นน้องชายเนี่ยครับที่มีส่วนร่วมกับเหตุการณ์เนี้ยเขายังคงเป็นเยาวชนอยู่เลยคือตามอายุที่แบบเกิดขึ้นตอนนั้นคือเขาอายุแค่ 16-17 ปีเท่านั้นเองยังเป็นแบบเด็กที่อยู่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
อืมๆ
ก็เลยถูกจำคุกเพียงแค่8ปีเท่านั้น แต่ตัวซ่งจิงจินที่เป็นพี่ชายเนี่ยครับแล้วก็เป็นคนที่ลงมือก่อเหตุเนี่ย ถูกศาลตัดสินให้ต้องประหารชีวิต และเขาก็ถูกประหารชีวิตจริงๆในไม่กี่เดือนถัดมา
อืม
คือการเสียชีวิตของพี่ชายเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขามองพี่ชายเป็นไอดอลเนาะ Song Jinghua เนี่ยมองว่าซ่งจิงจินเป็นแบบ ไอดอลมากๆเป็น role model เป็นบุคคลแบบอย่างที่เขาอยากที่จะมีชีวิตแบบพี่ชายคนนี้มากๆอ่ะ
อืม
ทำให้พอพี่ชายถูกประหารชีวิตแล้วก็เสียชีวิตไปเนี่ย Song Jinghua ก็ไร้ซึ่งที่พึ่งครับ เขาเหมือนเป็นแบบเรือที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทร
อืม
แล้วก็ไม่มีลมนำไม่มีเข็มทิศไม่มีทางไปต่อแล้ว
เคว้งคว้าง อืม
เหมือนเป็นคนที่จู่ๆก็ ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในคุกอย่างโดดเดี่ยวเพราะว่าไร้ซึ่งที่พึ่งอีกต่อไป
อืม
แต่ว่าในปี 2002 ครับอันนี้คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคือเขาถูกจำคุกเพียงแค่6ปี
อืม
จากกำหนดจริงๆ8ปีนะเขาถูกปล่อยเอาตัวออกมาก่อนกำหนด พอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็กลับมาหาครอบครัว ครอบครัวของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในทางด้านการเงินอะไรพวกนี้ก็ทำการซื้อบ้าน
อืม
ให้ Song Jinghua เนี่ยอยู่แล้วก็เหมือนจะแบบคอยเข้ามาปลอบประโลมว่าเอ้ยการเสียพี่ชายไปมันไม่เป็นไรนะเหมือนแบบคอยมาอยู่เคียงข้าง
อืม
Song Jinghua เนาะ แต่สิ่งเนี้ยการเข้ามาของครอบครัวเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่สายไปแล้ว
อืม
คือที่ผ่านมาเขา lost connection กับครอบครัวโดยเฉพาะพ่อแม่เนี่ยไปค่อนข้างมาก
อืม
เขาก็เลยพึ่งพิงพี่ชายมากๆแต่ตอนนี้พอพ่อแม่กลับมาปุ๊บเขาก็รู้สึกว่าต่อไม่ติด
อืม
หรือแม้กระทั่งเองเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการด้วยซ้ำในการที่มีใครสักคนมาปลอบประโลมเขาเพราะว่าตั้งแต่ออกมาจากคุกกับพี่โจ
อืม
คือ Song Jinghua เนี่ยออกมาจากคุกด้วยสายตาที่แบบมุ่งมั่นแล้วก็ มีธงบางอย่างในใจมีภารกิจในอย่างบางอย่างในใจที่เขาอยากจะทำสิ่งนี้ให้มันสำเร็จ
อืม
และมันดูเหมือนจะเป็นการออกตามหาอะไรบางอย่าง เพื่อการแก้แค้น
อะฮะ
อันนี้คือภารกิจหลักของเขา
ครับ
คือเขาเนี่ยออกตามหาบางสิ่งบางอย่างอย่างบ้าคลั่งมากๆพี่โจเป็นเวลาหลายปีติดต่อกันตั้งแต่ออกมาจากคุกแต่เหมือนจนแล้วจนรอดเนี่ยก็ยังหามันไม่เจอสักทีหนึ่งว่าไอ้สิ่งที่เขาตามหาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งครับ Song Jinghua เนี่ยก็กำลังเดินอยู่ในละแวกบ้านในตอนกลางคืนก็เดินแบบทิ้งนอนกำลังเดินตามหาอะไรบางอย่างอยู่ จนสายตาของเขาเนี่ยก็เหลือบไปเห็นเพื่อนบ้านคนหนึ่งเข้าครับ เพื่อนบ้านคนนี้กำลังเดินอยู่เดินแบบปกติมากๆในละแวกบ้าน ทันทีที่ Song Jinghua เนี่ยเห็นผู้หญิงคนนี้ครับเขาก็วิ่งปรี่เข้าไป
อือฮึ
คือเหมือนว่าเขาได้เจอสิ่งที่เขาตามหาอยู่แล้วอ่ะ เขาก็เลยวิ่งไปหามัน
เออ อะฮะ
พอไปถึงตัวเพื่อนบ้านคนนั้นนะครับเขาก็ลงมือฆ่า
ฮะ
เพื่อนบ้านคนนี้อย่างโหดเหี้ยม
อะฮะ
ในข่าวไม่ได้บอกว่าฆ่าด้วยวิธีไหนนะ
เออ
ก็ฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จัดการกับศพแล้วก็วิ่งหนีไปอย่างไร้ร่องรอย
อืม
ผลปรากฏว่าเพื่อนบ้านคนนี้ครับ ไม่ใช่สิ่งที่ Song Jinghua ตามหาอยู่
อ้าว
คือเขาคิดว่าเหมือนจะใช่แต่สุดท้ายเนี่ยพอวิ่งไปฆ่าลงมือก่อเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยพรากชีวิตคนคนหนึ่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ถึงรู้ว่าไม่ใช่
คือผิดคน
ผิดคน
อ้าว
หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับ Song Jinghua ก็ยังคงตามหาเป้าหมายต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเวลามันล่วงเลยมาถึงปี 2004 ครับเขาก็ได้ไปพบเข้ากับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าย่านจินกวง
อือฮึ
ที่ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ได้รู้จักแล้วก็ได้สนิทกันมากขึ้น Song Jinghua เนี่ยก็ได้ทำการชักชวนให้เพื่อนคนนี้มาทำงานกับเขาแลกกับค่าตอบแทนบางอย่างที่เขาจะมอบให้
อะฮะ
ซึ่งย่านเนี่ยก็ได้รับรู้ภายหลังครับว่างานที่ Song Jinghua เนี่ยชวนครับคือการตามหาคนแล้วก็ไปฆ่าคนตามที่ Song Jinghua ต้องการ
เออ
เพื่อขโมยเอาเงินมาแล้วก็มาแบ่งกันแล้วก็เอาทรัพย์สมบัติ ของเหยื่อที่ไปฆ่าเนี่ยมาแบ่งกัน คือตอนแรกเนี่ยพอได้รู้ว่ามันคือภารกิจที่มันต้องแบบก่ออาชญากรรมหรือว่าไปฆ่าคนเนี่ยเขาก็ปฏิเสธที่จะไม่อยากทำสิ่งนี้เนาะแต่ว่า Song Jinghua เนี่ยก็หว่านล้อมไปเรื่อยๆใช้วาทศิลป์ในการแบบหว่านล้อมใช้เอาเงินมาล่อว่ามันจะได้ผลประกอบการที่ดีมากเลยได้เงินตอบแทนดีมากเลยนะ สุดท้ายเนี่ยคุณย่านก็ยอมแล้วก็ทั้งสองคนก็ได้เริ่มออกปฏิบัติการกัน
อืม
เหตุการณ์แรกที่ทั้งสองคนออกไปเริ่มลงมือเนี่ยมันเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ครับปี 2005 คืนนั้นเนี่ย Song Jinghua ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเท่าที่ไปดูข่าวมาเท่าที่ไปอ่านข้อมูลมาเพราะว่าผู้หญิงคนนี้อายุราวๆ20 ปี
อืม
ซึ่งทันทีที่เห็นเนี่ย Song Jinghua ก็หันมาบอกกับย่านว่า คนนี้คือเป้าหมายเจอแล้ว และทั้งสองคนก็ขับรถไปแล้วก็พากันลงไปเอาตัวผู้หญิงคนนี้ครับมาขึ้นรถ และเธอก็ถูกทั้งสองคนฆ่าด้วยกันทำให้ขาดอากาศตาย
เออ
แล้วก็ถูกเอาศพไปทิ้งในวันรุ่งขึ้น
อืม
ทั้งเนื้อทั้งตัวของผู้หญิงคนนี้มีแค่โทรศัพท์แล้วก็เงิน100กว่าหยวน ซึ่งตัว Song Jinghua เนี่ยก็ได้ให้ทั้งหมดเนี่ยไปกับย่านเพื่อเป็นการซื้อใจ ให้เขาทำภารกิจกับ Song Jinghua ต่อ
อืม
ซึ่งสาเหตุที่ต้องทำต่อเนี่ยก็เพราะว่าเป็นอีกครั้งที่เขาระบุตัวเป้าหมายผิด คือเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เขาตามหาอยู่แต่คิดว่าใช่
อืม
ก็เลยไปฆ่าคนคนนี้
อ้าว
สุดท้ายก็ยังไม่ใช่อยู่ดี
อือฮึ
หลังจากนั้นครับทั้งสองคนก็ทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆพี่โจ
อืม
พอถึงวันออกปฏิบัติการพวกเขาก็จะขับรถออกไปวนทั่วทั้งเมืองมีแบบข้ามเมืองไปที่โน่นที่นี่บ้างตามหาผู้หญิงที่เป็นเป้าหมายของ Song Jinghua คือถ้าเจอเมื่อไหร่เนี่ยซ่งก็จะพูดว่าคนนั้นคนนั้น ก็จอดรถเทียบแล้วก็พากันไปพาผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถ
อา
แล้วก็ฆ่า ซึ่งการพาขึ้นมาเนี่ยมันมีตั้งแต่แบบไปพูดคุยว่าเอ้ยเดี๋ยวไปส่งบ้านไหมหรือแม้กระทั่งการ ใช้กำลังในการแบบดึงตัวผู้หญิงขึ้นมาบนรถแล้วก็ฆ่า
อา อุ้มตัวขึ้นมาเลย
ใช่ใช้ทั้งการใช้เชือกรัดใช้มีดแทงจน
อา
อะไรพวกนี้ก็ฆ่าแล้วก็เอาศพไปจัดการ
เออ
คือปฏิบัติการของทั้งสองคนเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปี 2005 เนาะไปจนถึงปี 2007
อืม
ซึ่งระแวกที่มันเกิดขึ้นอ่ะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ในปักกิ่งแต่มันจะมีแบบไปเมืองนั้นเมืองนี้บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะ center อยู่ที่ปักกิ่งเนี่ยแหละ ซึ่งทั้งสองคนน่ะฆ่าคนรวมไป ถึง8คน
อะฮะ
ในช่วง2ปีที่ผ่านมา
โอ้โฮ
คือพวกเขาขับรถวนไปเรื่อยๆแล้วก็น่าจะมีคนจีนจำนวนมากที่ต้องเป็นเหยื่อจากการกระทำมันโหดร้ายของทั้งสองคนเนี่ย
เออ เออ
ซึ่งมันเป็นการเลือกเหยื่อแบบที่เหยื่อไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ
เออ
เขาแค่ใช้ชีวิตอยู่แบบทั่วๆไป
อืม
เดินอยู่ตามท้องถนนวันดีคืนดีก็ถูกมองว่าเป็นเป้าหมายแล้วก็ถูกนำไปฆ่าบนรถแล้วก็ถูก
เออ
เอาศพไปทิ้งอย่างไร้เยื่อใย
โอ้โฮเดี๋ยวแล้วมันจะถึงคิวเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
โหดมาก มันไม่มีทางรู้เลยมันทำให้ชีวิตมันค่อนข้างแบบ
เออ
ไร้ความมั่นคงอ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นเหยื่อคนต่อไปเมื่อไหร่เนาะ
เออ อืม
เหยื่อทั้งหมดที่ถูก Song Jinghua กับย่านฆ่าเนี่ยคือจะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาที่ใกล้เคียงกัน ทุกคนมีทรงผมที่ใกล้เคียงกันแต่ว่ามีอายุที่ต่างกัน แต่ว่าคนที่อายุน้อยที่สุดอะพี่โจมีอายุเพียงแค่16ปีเท่านั้นเองอะยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
อืม
ส่วนที่มากที่สุดเนี่ยก็แค่28ปีเท่านั้นเอง นั่นแปลว่าคนที่เขากำลังตามหาหรือว่าเป้าหมายที่เขาตามหาอยู่เนี่ย น่าจะเป็นคนที่ หน้าตาทำนองนี้ผมทรงนี้แล้วก็มีอายุอานามที่ไม่ได้มากยังคงเป็นวัยรุ่นอยู่
เออ
แต่ว่าเขาก็ยังหาไม่เจอสักทีหนึ่งอะแล้วยิ่งแบบเขายิ่งฆ่าคนเยอะขึ้นหรือว่ามีเหยื่อมากขึ้นเนี่ย Song Jinghua กับย่านเนี่ยก็ต้องพยายามหาวิธีจัดการกับศพที่มันแบบกองเป็นหนาขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่พวกเขาทำคือต้องเช่าบ้านหลังหนึ่งในย่านพิงกูแล้วก็เป็นเอาไว้เป็นแบบที่ชำแหละศพอ่ะ
เออ เออ อา
แล้วก็แบบเอาศพมาทิ้งไว้จัดการแบบหั่นศพชำแหละศพแล้วก็แยกชิ้นส่วนศพก่อนที่จะเอาไปทิ้งไปตามที่ต่างๆทิ้งแม่น้ำทิ้งนู่นนี่นั่นตามเมืองต่างๆบ้างโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเอาจัดการกับศพยังไงกันแน่
อืม
แต่ว่าวันหนึ่งในเดือนกันยายนปี 2007 ครับตอนนั้นน่ะปฏิบัติการของทั้งสองคนก็ยังดูแบบไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเนาะ
อืม
คือซ่งก็ยังไม่เจอเป้าหมายที่เขาตามหาอยู่แล้วก็ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะหยุดยั้งภารกิจเนี้ยเพราะว่ามันแบบมีคนตายเยอะแล้วเนี่ยยังคงเป็นภารกิจที่ ongoing ต่อไป
อืม
แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในเดือนกันยายนปี 2007 วันนั้นครับมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งของ
อืม
Song Jinghua เนี่ยมาเยี่ยมที่บ้านของเขา
ครับ
พวกเขาก็พูดคุยกันตามปกติในห้องนั่งเล่นเนาะ แต่มันก็มีเหตุบางอย่างที่ทำให้ซ่งเนี่ยต้องออกไปจากห้องนั่งเล่นแป๊บนึงก่อนที่จะกลับมา พอกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ซ่งสังเกตว่าสีหน้าของเพื่อนบ้านคนนั้นที่มาเยี่ยมบ้านเขาอะ หน้าถอดสีมากๆเหมือนแบบ
อะฮะ
กลัวอะไรบางอย่างหรือว่า ไปเห็นอะไรมา
อืม
ซึ่งสิ่งที่ Song Jinghua สันนิษฐานนั่นก็คือว่าเพื่อนบ้านคนนี้ น่าจะไปเห็น ถุงสีดำ ที่ซ่งเนี่ยซ่อนไว้ในมุมของห้องนั่งเล่นเนี่ยแหละซึ่งในถุงนั้นนะครับมีหัวคนอยู่
ฮะ
ในถุงนั้นน่ะมีหัวของคนที่ซ่งเพิ่งไปฆ่ามาวันก่อนแล้วก็เพิ่งจะชำแหละศพแล้วก็ใส่ไว้ในถุงนั้น
อา
เพื่อที่จะรอเอาหัวเนี่ยไปฝังในสวนหลังบ้านหรือว่าเอาไปทำลายหลักฐาน
แล้วก็คือวางอยู่ในถุงอยู่ในบ้านแบบ casually
ใช่ซึ่งบางแหล่งก็บอกว่าวางไว้แบบนี้บางแหล่งก็บอกว่าเพื่อนบ้านคนนี้อาจจะเห็นอยู่ที่สวนหลังบ้านก็ได้นี่ผมไม่แน่ใจแล้วกันนะแต่กลายเป็นว่าอันนี้คือข้อสันนิษฐานของซ่งที่เห็นว่าเพื่อนบ้านคนนี้หน้าถอดสี
อาๆ
แต่ว่าหลังจากนั้นเองก็ทั้งสองคนก็พูดคุยกันแล้วก็แยกย้ายกันเพื่อนบ้านก็กลับบ้านไป ตัว Song Jinghua เนี่ยก็เอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้กับคุณย่านฟังคือเป็นเพื่อนที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของเขาเนาะ บอกว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์นี้ว่ะมีเพื่อนบ้านคนนึงเข้ามาแล้วก็หน้าถอดสีเขาน่าจะเห็นว่ากูซ่อนศพไว้แน่เลย สิ่งที่ย่านเสนอกลับมา ว่า Song Jinghua กับเขาควรทำเนี่ยคือการที่เขาสองคนควรรีบไปฆ่าเพื่อนบ้านคนนี้ทันทีเพื่อปิดปาก
อืม
ทั้งสองคนก็เลยบุกเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านคนนี้ครับแล้วก็หลอกล่อให้เขาเนี่ยเข้ามาในรถเหมือนเดิมเลยแล้วก็ทำการฆ่าทิ้ง
อืม
ก่อนที่จะเอาศพของเพื่อนบ้านคนนี้ครับไปโยนแถวแถวชานเมือง ครั้งนั้นนะครับเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนเนี่ยลงมือฆ่าผู้หญิงที่ไม่ตรงกับบีฟของ Song Jinghua เลย คือเป็นคนที่แบบไม่ได้ตรงกับ
อะฮะ
type ที่ Song Jinghua ตามหาอยู่
อืม
แต่ว่าต้องฆ่าเพราะว่าเป็นเหตุจำเป็นเพราะว่าเป็นความร้อนรนที่จะถูกเปิดโปง
อืม
และนั่นเองก็ทำให้ซ่งเนี่ยครับลงมือก่อเหตุครั้งนี้อย่างประมาท ในตอนที่บุกเข้ามาในบ้านของเพื่อนบ้านเนี่ย
ครับ
Song Jinghua กำลังดูดบุหรี่อยู่เขาคาบบุหรี่ไว้ในปาก
อืม
ทำให้ในที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีก้นบุหรี่ของเขาตกอยู่ด้วย
อา
ซึ่งก้นบุหรี่ตัวนี้ครับพอตำรวจมาเก็บหลักฐานก็เจอแล้วก็เอาไปตีความหลักฐานต่อได้เพราะว่าเพื่อนบ้านคนนี้ไม่สูบบุหรี่
อืม อา
แล้วก็เพื่อนบ้านคนอื่นในวันนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครเข้าไปในบ้านหลังนี้เลย คนที่อยู่ในบ้านของบ้านหลังนี้ก็ไม่มีใครสูบบุหรี่สักคนหนึ่งเลย
อืม
ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าก้นบุหรี่เนี่ยน่าจะเป็นของคนร้ายอย่างแน่นอน ตำรวจก็เลยไปสืบต่อครับไปถามร้านขายบุหรี่ในละแวกก็ไปเจอกับร้านบุหรี่ที่ยืนยันได้ว่าบุหรี่เนี่ยม้วนเนี่ยน่าจะมาจากร้านเขาแน่ๆเพราะว่าร้านเนี้ยมีนิสัยที่เป็นคนละเอียดเขาจะต้องทำการแบบ mark เอาไว้ว่าบุหรี่เนี่ยเป็นของที่ถูกต้องหรือเปล่าเป็นของที่ถูก ผ่านมาตรฐานหรือเปล่า
อืม
และเขาจะทำแบบสัญลักษณ์เอาไว้ซึ่งบุหรี่เนี่ยมันมีสัญลักษณ์อันนั้นอยู่
อะฮะ
นั่นแปลว่าน่าจะมาจากร้านนี้แหละ
อืม
และในวันนั้นครับวันที่ใกล้เคียงกับวันที่เกิดเหตุเนี่ย Song Jinghua เนี่ยเป็นคนเดียวที่ซื้อบุหรี่รุ่นเนี้ย จากร้านเนี้ยในวันนั้น
อืม
ทำให้ตำรวจเนี่ยสามารถสืบไปจนพบว่า Song Jinghua น่าจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้และเป็นคนที่บุกเข้ามาในบ้านของเพื่อนบ้านคนนี้ในวันนั้น
อือฮึ
แล้วก็พอบุกไปถามไปหา Song Jinghua ก็เจอหลักฐานจำนวนมากที่ สุดท้ายแล้วมันก็นำไปสู่การจับกุมตัว Song Jinghua ได้ในที่สุด ซึ่งตอนแรกที่ถูกจับครับ Song Jinghua ก็ยังไม่ยอมพูดอะไร แต่ผ่านไปสักพักเนี่ยเขาก็ยอมสารภาพเรื่องราวทั้งหมดครับว่า
อืม
เขากับย่านเนี่ยฆ่าผู้หญิงที่รูปร่างหน้าตาคล้ายกันไปหมด8คนรวมถึงเพื่อนบ้านคนนี้
อืม
ด้วยเหตุผลอะไรและก็มาเฉลยว่า
อืม
สิ่งที่เขาตามหาอยู่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่
อืม
ย้อนกลับไปในตอนที่เขาแล้วก็พี่ชายครับลงมือก่อเหตุฆ่าคนขับแท็กซี่คนนั้นนะครับพี่โจ
ครับ
ทั้งสองคนก็พอก่อเหตุแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องมาพยายามวางแผนกันว่าแบบจะหนียังไงดีซึ่งการจะหลบหนีไปต่างจังหวัดหรือหลบหนีไปต่างประเทศเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินเนาะ ปรากฏว่าตอนนั้นนะครับ ทั้งสองคนก็ไม่มีเงิน
อืม
เพราะว่าแบบเอาเงินไปใช้หมดแล้วหรือว่ามันต้องใช้เงินมากกว่าที่คาดหรือว่าไม่สามารถไปขอพ่อแม่ได้ ตัวซ่งจิงจินเนี่ยก็เลยเลือกที่จะขอความช่วยเหลือ แฟนเขาในตอนนั้น
อา
คือตอนนั้นเขาคบกับแฟนคนหนึ่งอยู่ซึ่งแฟนคนนี้ก็เป็นคนใจดีมากๆแล้วก็ยอมที่จะให้เงินพวกเขาเนี่ยตามที่เขาขอตัวซ่งจิงจินเนี่ยก็เลย สำนึกหรือว่าเห็นในคุณค่าความดีงาม ของแฟนคนนี้ก็เลยเล่า
อืม
เรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่าเขาและน้องชายแล้วก็แก๊งที่เขาอยู่เนี่ย
อืม
ไปฆ่าคนคนหนึ่งมาแล้วต้องการเงินที่เขาขอเธอเนี่ย คือใช้ในการหลบหนีนะ แล้วก็แสดงความซื่อสัตย์แสดงความแบบไว้ใจด้วยการบอกที่อยู่ ที่พวกเขาจะหนีไปกบดานให้กับแฟนคนนี้ฟังด้วย
อืม
และสุดท้ายครับ แฟนคนนี้ก็เป็นคนที่เอาเรื่องทั้งหมด ไปแจ้งกับตำรวจ
อาก็คือทรยศเขาอะแหละ
แล้วก็นำไปสู่การจับกุมสองพี่น้องแล้วก็ต้องติดคุกไป
อะฮะ
ตัวซ่งจิงจินที่เป็นพี่ชายเนี่ยซึ่งเป็นไอดอลของ Song Jinghua เนี่ยก็เลยถูกประหารชีวิตจากการที่แฟนคนนี้เอาเรื่องที่เขาก่อกระทำความผิดไปแจ้งความ
อืม
นั่นทำให้พอ Song Jinghua รู้ความจริงว่าผู้หญิงคนนี้ครับแฟนเก่าของพี่ชายคนนี้ คือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดเนี่ย
อืม
เขาก็เลยโกรธแค้นผู้หญิงคนนี้มากๆ
อาก็เลยออกมาเพื่อจะแบบจะฆ่าตามฆ่าให้ได้
ใช่ใช่แล้วก็หลังจากที่ทุกคน เดาได้ว่าการที่ เขาออกมาเสร็จปุ๊บเขาก็โกรธแค้นคนนี้มากๆและสิ่งที่เขาตามหาหรือว่าคนที่เขาตามหาเนี่ยก็คือแฟนเก่าของพี่ชาย
อืม
และถ้าเจอเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะฆ่าคนคนนี้เพื่อทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันถูก คลี่คลาย
อืมอืม
ทั้งหมดเนี่ยครับคือสิ่งที่ Song Jinghua เนี่ยสารภาพมาในชั้นศาลครับ คือเขายอมรับว่าตัวเขาเนี่ยมีสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยปกติ ทุกสิ่งที่เขาแบบทุกครั้งที่เขาพูดเรื่องครอบครัวพี่โจในชั้นศาลเนาะหรือว่าเรื่องพี่ชายเองเนี่ยเขาจะดูเป็นคนที่อ่อนไหวมากๆเลยเขาจะดูเป็นคนที่เซนซิทีฟดูเป็นคนที่แบบอ่อนแอมากๆดูเป็นคนที่ต้องการที่พึ่ง แต่ในขณะเดียวกันคนคนนี้คนเดียวกันเนี้ย เวลาพูดเรื่องการฆ่าคนหรือว่าการฆ่าเหยื่อทั้งหมดที่เขาไปฆ่าไปเนี่ย
อืม
เขาจะดูเป็นคนที่เลือดเย็นอย่างน่าเหลือเชื่อ
อืม
เขาดูเหมือนแบบพูดว่าเขาไปฆ่าคนคนนี้มาโดยที่ไม่มีความรู้สึกผิดอยู่ในนั้นเลย
อืม
คือกลายเป็นว่าคนคนนี้ มีทั้งด้านที่อ่อนแอด้านที่เป็นมนุษย์มากๆกับอีกด้านหนึ่งที่มันดูแบบดูเป็นปีศาจเหลือเกินดูเป็นคนที่แบบสามารถก่อเหตุที่มันโหดร้ายแบบนี้ได้อย่างหน้าตาเฉยมากๆแล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนที่จิตใจค่อนข้างชำรุดตั้งแต่เสียพี่ชายไปแล้วก็ไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตให้เข้ารูปเข้ารอยได้อีกเลย
อืม อือฮึ
ในใจนึงเนี่ยเขายังคงหวังว่าจะมีใครสักคนนะครับสักวันหนึ่งเนี่ยจะมีใครสักคนมาช่วยหยุดพฤติกรรมที่มันโหดร้ายของเขาเนี่ย สักทีหนึ่งเพราะว่าเขาไม่สามารถหยุดมันเองได้
อะฮะ
เหมือนเขาไม่สามารถหยุดยั้งปีศาจในใจตัวเองได้
เชี่ย <chuckles> โอ้โฮ ขนาดนั้นเลย
ซึ่งสิ่งที่เขาสารภาพอีกอย่างในชั้นศาลนะพี่โจ คือ <coughs> ก้นบุหรี่
อืม
ที่ตกอยู่ในบ้านของเพื่อนบ้านคนนั้นตอนที่เขาเข้าไปก่อเหตุ
ครับ
คือ Song Jinghua สารภาพว่าเขาตั้งใจที่จะทิ้งเอาไว้ในที่เกิดเหตุ
อ้าว
เพราะคาดหวังว่าตำรวจจะตามมาเจอแล้วก็จับเขาแล้วก็หยุดยั้งสิ่งที่เขาทำไว้สักทีหนึ่ง
อะฮะ
ผมไม่แน่ใจว่ามันจริงเท็จแค่ไหนนะแต่ว่ามันก็ดูมันดูเป็นสิ่งที่เขา
เออโอเค แต่ว่าเป็นคำให้การ
เขาพูดออกมา
เออ
เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าเขาแค่ประมาท
เออ
หรือว่าเขา อยากจะให้ใครสักคนมาหยุดเขาจริงๆอย่างที่เขาพูด
เออ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วสุดท้ายเนี่ย มันก็มีคนมาหยุดเขาจริงๆเพราะเขาถูกจับเนาะแล้วก็เรื่องราวมันก็ดำเนินไปอย่างที่เขาตั้งใจ เพราะสุดท้าย Song Jinghua ก็ถูกตัดสินให้ประหารชีวิตแล้วก็ถูกประหารจริงๆในวันที่27พฤษภาคมปี2011ครับ รวมถึงตัวย่านที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของเขาด้วยก็ถูกประหารชีวิตไปด้วยเช่นกัน
อืม
ก็เป็นอันจบเรื่องราวทั้งหมดนี้ คือสุดท้ายอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ Song Jinghua เนี่ยตามหาแฟนเก่าของพี่ชายที่เป็นคนที่แจ้งความเรื่องทั้งหมดแล้วก็ทำให้เขาเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่อยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของพี่ชายเขา
อะฮะ
ทั้งนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราแทร็กกันไปดูย้อนหลังจริงอ่ะคนที่ผิดจริงๆคือเขาแล้วก็พี่ชายเว้ย
ใช่
ที่ไปฆ่าคน
ใช่
คือผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
ใช่
แต่กลายเป็นว่าเขาตามหาผู้หญิงคนนี้เพื่อจะแก้แค้น และการตามหาผู้หญิงคนนี้ก็นำมาซึ่งการเสียชีวิตของผู้หญิงทั้ง8คน
อะฮะ
ที่เขาแล้วก็ญาติเนี่ยไปตามฆ่าในช่วง2ปีที่เขาออกปฏิบัติการ
เชี่ย
และคือ มันไม่ผิดอะไรเลยจริงๆอย่างที่ผมว่าคือคดีนี้มันน่าขนลุกตรงที่แบบแค่เราเกิดมามี รูปร่างหน้าตาแบบนี้หรือว่ามีพฤติกรรมแบบนี้มีแบบทรงผมประมาณนี้ เราก็จะเป็นเหยื่อของการถูกฆาตกรรม โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้เพราะว่ามันมีคนคนหนึ่งที่ ต้องการที่จะฆ่าคนแบบพวกเราอยู่ซึ่งมันไม่ใช่แบบ
อืม
สิ่งที่เราผิดอะไรเลย
เออมันแค่แบบ มันแค่ฆ่าคนจากรูปลักษณ์เฉยๆอะ
แล้วมันแบบเราจะมีความปลอดภัยในแบบสังคม ได้ยังไงวะคือความปลอดภัยในชีวิตของเราเนี่ยคือเราไม่รู้เลยจริงๆอย่างที่พี่ฟาโรห์หรือว่าพี่หมอตังหรือว่าใครๆเคยพูดว่าแบบเราไม่เคยรู้ว่าจริงๆว่าเราจะเจอกับฆาตกรต่อเนื่องเมื่อไหร่จริงๆมันแบบมันเป็นความน่ากลัว
เออ อืม ครับ
ของโลกใบนี้จริงๆคือความน่าสงสารของเหยื่อคือแบบ
อืม
คือสิ่งที่อยากพูดถึงแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบ เห็นภาพว่ามันน่าสงสารจริงๆเพราะว่าเขาไม่ผิดอะไรเนาะแล้วก็แค่หน้าตาที่เหมือนคนที่เป็นฆาตกรตามหาก็ถูกฆ่าแล้ว
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับ น่ากลัวมากอะ
น่ากลัว
คือรู้สึกมันแบบ มันไม่มีเหตุผลเกินไปอะ
ใช่มันไม่มีเหตุผล
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคำให้การของเขาที่แบบว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ ต้องการคนมาควบคุมเขาหน่อยอะไรเงี้ย มันเชื่อได้แค่ไหนอะ
ใช่หรือมันก็แค่อ้างอะไรเงี้ยคือแบบมันก็น่ากลัวจริง
เออ อืมๆ
เป็นอีกคดีที่ทำให้เห็นว่าการเลี้ยงดูในวัยเด็กอย่างที่บอกว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาอย่างแบบปล่อยปละละเลยมีตัวอย่างที่ไม่ดีของพี่ชาย ให้เห็นตั้งแต่เด็กเนาะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมบุคคลต้นแบบในวัยเด็กเนี่ย
เออ
มันก็เป็นอีกเรื่องที่ น่าพูดถึงแหละ
ครับ
คือส่วนใหญ่มันก็จะมีหลายๆเคสที่เราก็จะเห็นว่าฆาตกรต่อเนื่องก็จะแบบผ่าน domestic violence ในวัยเด็กมาผ่านการเลี้ยงดูที่ไม่ดีมา
อืม
เคสนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เห็นชัดเจนว่ามันมีแบบการเลี้ยงดูที่ไม่ดีแล้วก็บ่มเพาะเป็นสาเหตุหนึ่งแล้วกันที่ทำให้เกิดคนอย่าง Song Jinghua ขึ้นมา
ครับ
ครับ ประมาณนี้ครับ
โอเค